อ่ะถึงเวลาทำงาน วันนี้ต้องกวาดให้เกลี้ยงๆนะ อย่าให้มีฝุ่นเหลือแม้แต่จุดเดียวนะเข้าใจไหม
เธอคุยกับใครอะ
เอามาเห็นอีก
กระจาย
คุยกับผู้ช่วย คุยกับผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วยของแม่
ถูกต้อง โอ้โหเขาทุนแรงแม่ได้เยอะมาก
คือวันนี้นะคะสวขอไฮเทคของเราไหนๆก็แม่คุยอยู่ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับผู้ช่วยแต่งจริงอะบอกเลยว่าใครสะดวกยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นไปเลยนะแต่ว่าจริงๆอะ
ผู้ช่วย ใช่
หลายคนอะมาถามลูกเยอะมากเลยว่าหุ่นยนต์ช่วยทำความสะอาดอะมันเลิศไหมมันสะอาดไหมมัน
หุ่นยนต์ใช่
work ไหมวันนี้ผู้ใช้จริงจะมาตอบคำถาม
บอกไว้เลยว่าสะอาดมาก เวลาเขากวาดเนี่ย
จริง
อันนี้ตัวนี้คือกวาดนะคะ กวาดดูดฝุ่นทั้งหมดเขาก็จะซอกซอนซอกซอน
แต่เดี๋ยวนี้มันจะ มีทั้งดูดและถูภายในเครื่องเดียวกันก็มีนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวนี้มีแล้ว แต่เนี่ยเวลาตรงไหนยังไม่สะอาดเขาก็จะย้ำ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 อยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ว่าเครื่องเสียเนาะ
ไม่ใช่ มันจะย้ำแล้วก็แบบว่าเดินตอนที่เขากวาดเสร็จนะ ที่ทำเสร็จนะโอ้ยมันเนียนพร้าวมาก เขาจะดูดเก็บไปหมดเลยขนมงขนแมวขนสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย
นี่
เข้าไปอยู่ในนั้นหมดเลยแต่เราก็ต้อ่งดูแลเขาหน่อยนะคะ
ใช ไม่แล้วเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาจนกระทั่งมันโต้ตอบคุยกับเราได้เลยเหรอหรือว่ายังไง
แม่คุยกับเขาได้
คือเวลาอยู่บ้านเราที่ได้ยินเสียงแม่เนี่ยคุยกับอย่างเงี้ยคุยกับแม่วอย่างเงี้ยคุย
โธ เขาเป็นผู้ช่วยแม่แม่พูดกับเขาหน่อย
แล้วเคยบ่นเขาไหมครับ
โอ้ยไม่บ่นเลยชอบตรงนี้
เคยบ่น
ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วยเพียงแต่ว่าบำรุงรักษาเขาหน่อยนึง
แล้วมันยังไงแม่มันใช้ยากไหม
มันแม่ก็จะเอามุมนี้โอ้โหไม่ยากเลยเพียงแค่ปลายนิ้วแค่นะเขาก็ทำงานให้เราแล้ว
ยังไง ขายเก่งมากนะคะคือใครสนใจสปอนเซอร์เขาเพราะว่าขายเก่งเหลือเกิน แต่อันนี้เราบอกเลยนะว่าเราไม่ได้เงินนะคือใครสนใจอยากใช้ก็ไปเลือกซื้อยี่ห้อต่างๆได้เดี๋ยวนี้มีเยอะ
อันเนี้ยเราจะให้เขาทำงานแล้วนะคะถ้าเผื่อเขาไปไหนเขาชนอะไรไม่ต้องไปกลัวเขาจะเจ็บนะชนแล้วเขาก็จะถอยหลังกลับไปเองแล้วก็จะไปอันนี้เขาชาร์จแบตเต็มแล้วเป็นสีเขียว
ค่ะค่ะ
ถ้าเขาไปทำงานไปมาจนแบตจะหมดมันจะเป็นสีแดงพอเขาทำสะอาดหมดแล้วแล้วแบตเขาจะหมดเขาก็จะเข้ามาบ้านของเขาเองเขาก็จะมาชาร์จของเขาแวบแวบแวบอ่ะ
ค่ะ มันก็จะกลับมา อ๋อโอเคอันนี้ก็เต็มอยู่แล้วไง
เต็มแล้วทำงานต่อนะจ๊ะดาหลิง
โหดาลิงด้วยอ่ะ
นี่
โอ้มีเสียงด้วย
นั่น
เนี่ยเราก็ปล่อยเลยปล่อยมันทำงานไปเลย
ใช่
โอ้
ไปแล้วค่ะ
คือเวลาเจอเครื่องกีดขวางอะไรเขาก็จะหลบหลีกไปเองนี่ไปโผล่นู่นละนี่
เขาก็จะหลบ นั่น เห็นไหม
ให้เห็นไปเลยสมมติโล่งๆเขาก็จะ คำนวณพื้นที่เองอะไรอย่างนี้ไป
แล้วก็จะมีไม้กวาดข้างๆเห็นไหมครับหมุนปั่นอยู่ พูดเป็นภาษาอังกฤษ
นี่สมมติ เขาก็ขยับไปเองจริงๆที่ต้นเหตุที่ซื้อมาตอนแรกอ่ะเพราะว่าแม่บ้านลาออกก็เลยคิดว่าเนี่ยให้ซื้อแบบเนี้ยให้มันทำความสะอาดไปเองแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้
แม่บ้านออก ทุ่นแรงทุ่นแรงแม่
เรายังไม่รู้นะว่ามันทำความสะอาดโอเคแค่ไหน
ใช่
แต่ก็ได้แต่ไปถามคนที่เคยใช้เขาบอกเฮ้ยดีเลิศพอลองซื้อมาตอนนั้นซื้อมาเป็นกวาดอันถูอัน
กวาดอันถูอัน
ปรากฏว่ามันสะอาดแบบสะอาดมากสะอาดเอี่ยมจนแบบเกินคาดอ่ะ
เนียนเท้ามากอ่ะ
ใช่
แล้วก็แบบว่าดีอย่างตรงที่มันไม่ฟุ้งขึ้นมาให้เราหายใจเอาฝุ่นเข้าไป
คือมันเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยสะอาดจริงคือถ้าไม่สะอาดจริงก็ไม่แนะนำแต่ว่ามันช่วยทุ่นแรงเนาะแล้วก็
ใช่สะอาดจริงๆทุ่นแรงได้เยอะมากตอนที่เขากวาดอะไรอยู่เนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ไง
มันเหมาะกับชีวิตคนสมัยนี้โดยเฉพาะสวหรืออะไรนะเพราะที่อยู่คนเดียวแล้วก็
ใช่ที่เวลามันไม่ค่อย แล้วเวลาไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
เป็นทางเลือกและการถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งเดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายยี่ห้อ
โอ้ยเดี๋ยวนี้รุ่นนี้ยังรุ่นเก่าแล้วนะรุ่นใหม่นี่เขามีแบบโหล้ำเลิศขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
เฮ้ยนี่หลายปีแล้ว อะไรอะล้ำเลิศ
เขาก็จะมีแบบว่าไอ้ตัวที่เก็บฝุ่นเนี่ยไม่ได้อยู่เป็นแบนอย่างนี้นะจะมีเป็นเหมือนถังขยะขึ้นมาดีดีอ่ะ
เพื่ออยากรู้เลยอยากได้เลยว่าอยากได้ อย่างอันนี้ค่ะที่เราซื้อมาเขาจะถามกันเลยว่าห้องคุณบ้านคุณขนาดกี่ตารางเมตร
อ่าต้องทำงานหนักแค่ไหน
ใช่เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องแบตที่มันอยู่ได้นานแค่ไหนถ้าเกิดว่าบ้านใหญ่มากอาจจะต้องซื้อรุ่นที่มันแพงขึ้นทำความสะอาดได้แบบยาวนานมากขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปไม่แล้วเคยมีอยู่ทีนึงอ่ะมีช่วงนึงค่ะคุณป้าพี่สาวคุณพ่อมาอยู่ที่บ้านเขาก็จะนอนแบบคือเขาขึ้นข้างบนไม่ได้เพราะเขาเป็นโรคผ่าตัดหัวใจมาแล้วมีอยู่วันหนึ่งขนาดเขาขึ้นข้างบนไม่ได้นะคุณผู้ชมอยู่ดีเขาก็วิ่งขึ้นมาที่ห้องลูกตอนกลางคืนเรียกลูกลูกก็ได้ยินเสียงใครเรียกเขาบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่ <coughs>
ป้าบอกมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ในบ้านลูกก็ตกใจว่ามีตัวอะไรวิ่งอยู่ในบ้านนึกว่าหนูอ๋อลงมาเป็นไอเนี่ยแล้วเขาเพิ่งผ่าตัดหัวใจมาดีเขาไปหัวใจว่าตัวอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ในบ้านก็เลย ไม่แล้วเขาใช้คำว่ามีตัวอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ในบ้านลูกก็ตกใจว่าตัวอะไรเลยเนี่ยแหละค่ะก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นนะซึ่งจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงสวก็เหมาะนะเพราะบางคนอ่ะเวลาถูบ้านอย่างเงี้ยบางทีก็ลื่น
คุ้มจริงๆลื่น
เองเดี๋ยวนี้เขามีแบบเนี้ยที่ปั่นปืดปืดก็แต่ถ้ามีกำลังก็จริงๆซื้ออย่างเงี้ยมันสะดวกกว่าเยอะ
เออ ใช่ใช่ ตอนจริงๆแม่นะตอนจะ ตัดสินใจซื้ออ่ะแม่ก็ยังแบบมันแพงเหมือนกันนะโอ้โหมัน
แต่คุ้มมาอ่ะครับ
โอ้โหแต่พอซื้อมาใช้แล้วโอ้โหมันคุ้มมากอ่ะ
โอ้มันคุ้มมากจริง
มันคุ้มจริงแล้วนี่ใช้มาตั้งนานแล้ว
ส่วนเวลาเลือกนะคะเดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อราคาทั้งถูก ถูกไปจนถึงแพงก็ถ้าเราแนะนำอ่ะก็จะต้องเลือกยี่ห้อที่มันเชื่อถือได้หน่อย
มีบริษัทแล้วก็มีสวิตหลังการขายอ่ะ
ดีๆหน่อยคือตัวเองอ่ะเป็นคนอย่างนี้ค่ะคือสมมุติว่าเป็นคนที่แบบเวลาถ้าจะใช้อ่ะถ้าถูกเกินอ่ะมันไม่คุ้มกับที่บางทีเราปวดหัวทีหลังอ่ะ
ดีๆหน่อย มันไม่คุ้มอ่ะเวลาเสียปวดหัวใช่ใช่
ก็อาจจะแบบเลือกราคากลางๆขึ้นไปถ้าบางที
เออมีบริการหลังการขาย
จะถามเขาว่า ผ่อน 0% มีเปล่ากี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันมีได้
อันนี้แม่ถามอันดับแรกเลย
บางทีของดีอ่ะมันก็อยู่ได้นานแล้วก็ เขาอำนวยความสะดวกเพราะเราซ่อ่มเองก็ซ่อมไม่ได้ไงคือบ้านเราอ่ะไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่เน้นว่าไม่ได้ซื้อของถูกนะคะแต่ซื้อของให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าคำนึงถึงเรื่องถูกสุดอย่างเดียวต้องเอาที่แบบว่าคุ้มค่าในราคานั้นๆที่สุดอันนี้ดีกว่า
ใช ไม่ได้ อืม อืมใช่ค่ะ
วันนี้ก็มารีวิวนะเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
เขาเรียกหุ่นยนต์
หุ่นยนต์ทำความสะอาดถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้รีวิวแบบโอ้โหเดี๋ยวนี้มีอะไรไฮเทคเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยก็บอกได้นะเดี๋ยวเราจะพามาให้ดูเรื่อยๆแล้วก็ดูของที่เราใช้ในบ้านก็หลายชิ้นเหมือนกันเอาวันนี้นะคะสวขอไฮเทคก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแบบไม่ต้องไฮเทคจ๋าสุดๆแต่ว่าอยากให้แบบใช้เทคโนโลยีให้แบบเป็นประโยชน์กับเราได้ใช้เป็นประโยชน์กับเราได้เลือกเทคโนูโลยีให้ถูกกับเราดี
ใช่ค่ะ โอ้โหเยอะ ใช่ใช่ ถูก ถ ก เอามาใช้เดี๋ยวก็เป็น
ใช่วันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกัง Mom and Me Story ค่ะ
ใช่แล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย